แนนแคปอันล่างนะเพราะว่า
ชุดนี้สวยมากเลยอะนะคะ
อันบนน่ะเห็นไหมว่าเลขห้ามันจะต่อ
เพิ่งค้นเจอค่ะ เป็นลายแบบสวยมากๆเลย คลาสสิกมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเนี่ยค่ะ เป็นผ้าทอมือทั้งหมดเลยอะนะคะ เนี่ยค่ะ
อันเนี้ยก็เลยแจ้ง
สวยและคลาสสิกมาก
ใช่ห้าเก้าครับ
พี่ๆต้องรับไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะเป็นเซตเลยวันนี้มาเป็นเซตนะคะ
สามอะไร เก้าสาม
มนหาพอดีว่ามนหาเจอทั้งเสื้อแล้วก็ทั้งเซตกระโปรงเลย
แม่
เนี่ยค่ะ
ปืนแบบนี้
สวยจริงๆ
ถ้าเจอของกว่านี้นี่
รายละเอียดนะคะ
ว่าลายปืนยิงเหมือนไอ้
งดงามมาก เนี่ยค่ะ
ไอ้เป็นนั่นเปล่าวะ
ให้ดูชัดๆเลย อ่า ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวลงราคาทิ้งเอาไว้ให้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งไซส์นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ แต่ชุดนี้ใครได้ไปยังไงก็สวยมากๆ มันการันตีเลย ยิ่งถ้าคุณเอาไปซักรีดนะคะ สวยๆเนี่ย ชุดนี้คือ
เมื่อวาน
หรูมากนะคะ
เมื่อวานเจอขาหนึ่ง
เป็นผ้าทอทั้งตัวนะคะ ตัดเฉพาะค่าตัดก็ไม่ได้แล้วค่ะ สวยจริงๆ
สวยขนาดแบบสวยขนาดแบบว่าเขาจ้างไปเที่ยวอะ